สวัสดีครับผม สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันอังคารที่ 5 ธันวา 2566 ก็มีอยู่เจ็ดอาจารย์ เจ็ดสำนักเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็บ่ได้หลายสำนัก อังคารที่ 5 ตรงกันกับมื้อนี้ก็เป็นวันพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ตรงกับวันพ่อ พากันไปเที่ยวซะเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นวันหยุดวันพ่อ วันที่ 5 แล้วก็เป็นวันพระพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันพระพร้อม ก็มาเริ่มกันเลยพี่น้อง จากปู่ 07 ของปู่ 07 นี่ ปู่ 07 นี่บนวิ่ง 7 จับคู่กะ 70 71 78 60 61 62 ปู่ก็มาเน้นให้ติด 7 ก็คือ 70 71 78 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นบน เน้นสามคู่สามหาง ส่วนล่างปู่ให้วิ่งรูดที่ 1 จับคู่ก็มี 12 13 14 22 23 24 ปู่ก็มาเน้นให้ติด 1 ก็คือ 12 13 14 ส่วนตัวกันนี่สิเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ 11 77 นี่สิเป็นบนล่าง ตัวกันนี่สิเป็นบนล่าง เลขเบิ้ล ต่อมาปู่โคราช ของปู่โคราชบนวิ่งรูด 2 จับคู่กับ 28 18 29 19 20 10 ปู่ให้เน้นติด 2 ก็คือ 28 29 20 อันนี้บนเด้อพี่น้องเด้อ บน ส่วนล่างก็วิ่งรูด 1 จับคู่กับ 14 24 15 25 16 26 ส่วนตัวเด่นตัวเน้นก็คือ 14 15 16 อันนี้เน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ต่อมาของสุดใจ ส่วนเลขติดเลขวินก็ 0 1 2 7 8 9 บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 9 เน้นที่ 9ด้วยพี่น้อง ส่วนจับคู่กับ 07 08 09 17 18 19 27 28 29 ส่วนตัวเด่นตัวเน้นก็คือ 09 19 29 เพราะว่าเน้นติดเก้าเนาะพี่น้อง เน้นติดเก้าเลขวิ่งรูด 2 กับ 9 เน้นที่ 9เอาต่อมาก็คือ ของเซียนป่าตาล ของเซียนป่าตาลนี่ บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 8 เน้นที่ 8 ส่วนจับคู่ 94 98 91 48 41 แล้วก็ 81 เพื่อนฟันให้หางเดียวเม็ดเดียวก็คือ 81 นี่พี่น้อง เซียนป่าตาล วิ่งรูดเพิ่นเน้นที่ 8 ก็อย่าลืม 98 48เด้อพี่น้องเด้อ98 48 เพราะว่าเพิ่นเลขวิ่งรูดเพิ่นเน้นที่ 8อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่ล่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ต่อมาของพ่อแหล่ ของพ่อแหล่นี่ บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 เน้นที่ 9 ส่วนจับคู่กับ 49 59 69 40 50 60 เน้นสองคู่สองหางกับ 49 59เด้อพี่น้องเด้อ69ก็อย่าลืมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเน้นที่9เลขวิ่ง ติดศูนย์กับตัวกันตัวร่อง ต่อมาของแอดงวดที่แล้วกับมือวันศุกร์กับบ่เขาพี่น้องเขาตะเลขวิ่ง บนล่างวิ่งรูด4กับ1เน้นที่4ส่วนจับคู่ก็คือ41 42 46 31 32 36เน้นติด4ได้อพี่น้องเด้อ4 41 42 46มันกับบ่แน่ได้อพี่น้องเลข42มื้อวันศุกร์มันออก24มันกับบ่แน่มันอาจสิมา42ก็บอกบ่ได้เด้อพี่น้องนี่มื้อวันศุกร์ที่1เลขมันมา กับบ่แน่อันใดก็เป็นไปได้หมด เอาต่อมาคือปู่578ปู่578ก็เข้ามาแล้วสองงวดติดๆเด้อพี่น้องเด้อ ปู่578อันนี้ลายมือปู่เอง วิ่งลูดบนล่าง3กับ4ปู่578 33 34 00 44 43 99อันนี้ปู่แต้มสีให้นี่แสดงตัวเน้นเนาะพี่น้องเน้น44กับ99เลขปู่ก็บ่หลายคู่ที่พี่น้อง เพราะว่ามีแต่เลขเบิ้ล33 44 00 99อันนี้ก็มีแต่4334ปู่ก็กลับให้ละพี่น้อง เลขปู่578ก็บ่ได้หลายคู่หลายหางเด้อพี่น้องเด้อ เลขนี่วิ่ง3กับ4เบิ่งของแอดก็เน้นก็มี4กับ1เลขติด4เลขติด4ส้น9ของเซียนปาตานยังติด4ที่พี่น้องแต่เป็นตัวร่องเนี่ยก็มาตรงของแอด41นี่4114ของสุดใจนี่ก็เน้นที่9เลขวิ่งรูด ปู่โคราช เอาพี่น้องก็จะลืมจะปาจะถิ่ม4กับ9เด้อพี่น้องเด้อ4กับ9ที่มันชนหลายถ้าวิ่งรูดก็คือ4กับ9ล่ะพี่น้อง ไปแรง2 ทุ่มครึ่ง ให้มันมาแห้งๆปังๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ไปแรง2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุผู้สุคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม